ต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานประมาณ 1 เดือนกว่าๆเนาะซึ่งตั้งแต่ที่โดนปิดช่อง TikTok ไป ผมก็ไม่ได้ทำคลิปอัปเดตเพื่อนๆเลย แต่ว่าก็ยังติดตามข่าวสารในส่วนของเหรียญแล้วก็ Luna Classic อยู่เป็นระยะระยะนะครับ แล้วเหตุผลนะครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงได้เปิดช่อง YouTube หรือว่า TikTok เนี่ยเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนี้ได้อัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ให้ตัวเองขี้เกียจนะครับ ซึ่งผมเคยพลาดขี้เกียจนะครับ จนให้ทำให้พลาดในส่วนของการซื้อเหรียญ shibainu ไปนะครับเลยพลาดโอกาสในส่วนของการได้เป็นเศรษฐีแล้วกันเนาะ เมื่อชิบะที่มันขึ้นไปสูงๆถูกไหมครับและในวันนี้ครับผมก็พลาดในส่วนของเหตุการณ์เดิมซ้ำๆอีกเหมือนกันนะครับ โดยนะครับในส่วนของ ตัวที่ผมเคยซื้อเหรียญให้ดูนะครับในส่วนของตัวDRB เนาะตอนนั้นนะครับซื้อในส่วนของ Digimon Rabbit นะครับก็เมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ในส่วนของเหรียญนะครับ DRB เนาะซึ่งเขาก็เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับที่ผมเคยซื้อมาตอนนะครับก็เมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมานะครับเขาก็ทำ all time high สูงขึ้นไปถึงจุดนี้นะครับ ประมาณ 0.0000001030 เนาะก็ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับในวันที่ 26 เนาะตอนนี้ก็อยู่ประมาณราคาอยู่ที่นะครับ 0.0000000000 นะครับก็คือ 0 ประมาณ 2 4 6 8 9 9 ตัวนะตอนนี้ก็บวกมาที่ 9.4%นะครับซึ่งก็ทำให้นะครับผมพลาดในส่วนของตรงนี้ไปนะครับถ้าเกิดไม่พลาดในส่วนของการขายในวันที่ 26 นะ ก็จะมีเงินตกอยู่ที่ประมาณนะครับตอนนี้ผมมีเหรียญของ ตัว DRB อยู่ประมาณ 100 นะครับ 26,794,481,318,987 ประมาณโทเค็นประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดขายในวันที่ 26 นี้ก็จะตกอยู่ประมาณแสนกว่าบาทครับซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเอาจำนวนนี้นะครับไปอยู่ในส่วนของ ลองวางดูนะครับลองวางดูว่าเราจะได้เงินอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 50,000 ก็คือหายไปครึ่งหนึ่งของแสนหนึ่งเลยนะครับซึ่งผมก็รู้สึกเสียดายอยู่ตรงนี้พอสมควรเหมือนกันนะซึ่ง 30 วันที่ผ่านมาเขาก็บวกไปที่ 12,809.7% นะครับอ่ะทีนี้ผมก็เลยนะครับเลิกขี้เกียจแล้วนะครับให้ตัวเองกลับมาในส่วนของการอัปเดตเหรียญของตัวเองที่ตัวเองถือไว้ทุกตัวเลยดีกว่า เพื่อที่จะไม่ให้มันพลาดนะครับอันนี้ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมมาทำคลิป แต่ก็ยังตกม้าตายในส่วนของเรื่องเดิมๆเนาะซึ่งนะครับผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าผมจะเก็บเหรียญนี้ต่อดีไหมแต่ผมคิดว่าผมเนี่ยจะทำการแปลงเหรียญนี้ให้กลายเป็นเหรียญ shibainu หรือว่าเป็นเหรียญ Luna Classic นะครับ และในระหว่างที่ผมกำลังจะแปลงเหรียญนี้ให้กลายเป็นเหรียญ shibainu หรือว่า Luna Classic ก็เกิดเหตุการณ์ในส่วนของ Luna Classic บวกขึ้นมาที่ 2.5% นะ แล้วก็ตัว shibainu บวกขึ้นมาที่ 0.7 นะฮะ 97% ซึ่งทำให้ผมลังเลอยู่ที่ว่าจะทำการแปลงตอนนี้ไหมนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขายังติดลบอยู่นะตอนนี้เขาบวกขึ้นมาแล้วอาจจะยังรอนะครับ แต่ว่านะครับ เหรียญนะครับ DRB ก็กำลังบวกอยู่เหมือนกันก็ตอนนี้บวกไปที่ 9% ถูกไหมครับกำลังจะ 10% ถูกไหมผมก็เลยยังรออยู่นะครับแล้วว่าจะทำการ swap นะครับ เดี๋ยวจะทำการ swap ให้ดูสดๆเลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการนะครับเตือนตัวเองแล้วก็เตือนในส่วนของ แฟนคลับ หรือว่าในส่วนของผู้ติดตามในส่วนของช่องนี้ด้วยนะว่าอย่าประมาทอะไรไปเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของเหรียญนะครับDRB ในส่วนของเหรียญ DRB นะครับผมก็ได้ซื้อไปเมื่อวันที่นะครับ 10 ธันวาถูกไหมครับ อันเนี้ยก็คือ 10 ธันวานะครับ ผ่านมาเพียงแค่ 1 เดือนนะครับ ก็คือเดือนกว่าๆเนาะก็เกือบ 2 เดือนแล้วก็ มกราเนาะแล้วก็นี่ก็กุมภาแล้วนะครับ เกือบ 2 เดือนนะครับเหลือมีกี่เกือบ 2 เดือน ก็มีเงินอยู่ประมาณ100,000แล้วจากการซื้อเพียงแค่ 1,000 บาทนะครับ ก็ตอนนั้นนะถ้าเกิดผมขายในวันที่ 26 ก็จะได้กำไรอยู่ประมาณโอ้โหหลายเท่าเลยนะก็คือ 100,000 บาทนั่นเองครับ ก็บวกขึ้นมา เยอะมากนะครับ ก็แต่ตอนนี้ก็ได้มา 50,000 ก็ไม่เป็นไรครับ ระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือนได้มา 100,000 ก็ถือว่าโอเค แต่ตอนนี้มันได้มา 2 เดือนได้มา 50,000 ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเนาะก็วันที่ 10 ธันวาก็ 10 มกราแล้วก็10 กุมภานี้ก็วันที่ 6 แล้วเหลืออีกแค่ประมาณ 4 วันก็จะถึงวันที่ 10 ก็ประมาณ เกือบเดือนเนาะก็อีกแค่ 4 วันจะถึง 2 เดือน ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาลอง swap เหรียญในส่วนของเหรียญ DRB นะครับ ไปเป็นส่วนของ Luna Classic หรือว่า Shiba Inu เดี๋ยวผมขอดูกราฟของ Shiba Inu ก่อนนะว่าพอที่ swap ได้ไหม เพื่อไม่ให้มันเป็นการเสียเรียกว่าไงครับ เดี๋ยวมันดีดลงเนาะตอนนี้ Shiba Inu ก็ขึ้นไปนะครับที่จริงนะถ้าเกิดมันลงมาตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการอุ่นใจนะ แต่เขาไม่ลงผมไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นต่อหรือเปล่า ก็ต้องรอดูในส่วนของ shibainu ที่จะมีการเปิดตัว layer 2ในส่วนของวันที่ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์นี้เนาะ และในส่วนของ Luna Classic เองนะครับ ตอนนี้ก็จาก 3%ถูกไหมตอนนี้ก็ลงมาอยู่ 2%แล้วนะครับ ก็อาจจะยังรออีกสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำงานให้เขาเนี่ยย่อลงมาที่ตัวแนวเส้นนี้สักหน่อยหนึ่งนะ ว่าเขาจะย่อลงมาไหมนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็อยากให้เขาย่อลงมานะ เพราะว่า จะได้ swap เหรียญนะอ่ะเดี๋ยวเราไปส่วนของโอนเหรียญนะครับในส่วนของ BNB นะครับไปในส่วนของ metamask เพราะว่ามันต้องใช้เป็นในส่วนของค่าแก๊สซึ่งผมก็ได้ทำการนะครับซื้อ BNB มานะระหว่างที่ผมซื้อ BNB มาเองครับก็ตัว shibainu ก็ Luna Classic ก็บวกขึ้นมานะก็เสียดายตรงนั้นนะอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการ swap ในส่วนของโอนจากเหรียญ BNB ในตัว Binance ไปไว้ในส่วนของ metamask เพื่อทำการ swap เหรียญผมโอนไปประมาณ 0.045 นะครับคือประมาณ 500 บาทนะเพื่อเป็นค่าแก๊สเนาะระหว่างรอนะครับให้ในส่วนของเหรียญ BNB เข้า metamask ก็ผมขอตัดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวไปรอในส่วนของคลิปถัดไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ในส่วนของ BNB ก็ได้เข้าไปอยู่ในส่วนของ metamask เรียบร้อยแล้วนะ ก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าผม ไม่ได้ยินเนาะ <laughs> ว่ามันเข้า โอเค เดี๋ยวเราไปในส่วนของการ swap ดีกว่า อันนี้ผมจะลองดูนะครับว่าในส่วนของการ swap ตัวไหนมันจะถูกนะ อันนี้ผมจะลองใช้ในส่วนของตัว metamask swap นะครับ เพราะว่า ปกติแล้วเราจะใช้ในส่วนของตัว Pancake Swap หรือไม่ก็ Uniswap เป็นส่วนใหญ่ถูกไหมครับ แต่ผมไปลองดูในส่วนของค่า swap หรือค่าแก๊สแล้วเนี่ย มันเสียอยู่ประมาณค่าธรรมเนียมที่มันหักไปนะครับ ก็ประมาณ 500 กว่าบาทนะครับในการ swap ครั้งนี้เนาะ แต่ว่าในส่วนของ metamask Swap เนี่ยผมยังไม่เคยลองใช้เลย ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหน แต่ว่ามันเสียอยู่ประมาณ 1 ดอลลาร์ประมาณเท่านั้นเองนะ ซึ่งผมจะลอง swap ในส่วนของDogecoin ของผมที่มันมีอยู่ประมาณ 1 ดอลลาร์นะครับ กว่าๆเกือบ 2 ดอลลาร์นะว่ามันสามารถ swap ได้ไหม อันนี้ยังไม่เคยใช้ในส่วนของ metamask Swap เลยนะ อันนี้จะมาลองเหรียญที่มันมีขนาดเล็กก่อนว่ามันติดขัดอะไรตรงไหนไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาส่วนของ Dogecoin ขึ้นมาครับ ก็จะทำการ swap ทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นนะครับในส่วนของตัว USDT เนาะ ซึ่งมันจะ swap ได้ไหมนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า max ของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วจะทำการ swap ได้ไหมนะครับ ก็ลองดู โอเคนะครับ ก็มาแล้วครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0 จุดนะครับ09นะครับดอลนะ ถ้าเกิดเขาหักค่าธรรมเนียมไปค่า fee นะครับที่เขาบอกครับ อยู่ที่ 0.01 นะครับ BNB หรือประมาณ16 บาทนะ ใช่หรือเปล่านะประมาณนั้นนะเราลอง swap ดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหมเวลานับถอยหลังครับ ก็ลอง swap ดูครับ จะได้หรือเปล่า ต้องเลื่อนแบบนี้นะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็มันสามารถ swap ได้นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนจากตัวของ Dogecoin นะครับไปเป็นตัว USDT ได้แล้วนะ ซึ่งนะครับค่าธรรมเนียมที่เสียไปเนี่ยก็ เสียไปไม่มากเนาะ เดี๋ยวไปลองดูกันว่าค่าธรรมเนียมมันเสียไปเท่าไหร่นะครับ ที่ผมก็มีอยู่ประมาณ 1.95 ดอลลาร์ใช่ไหมครับ ตอนนี้พอ swap แล้วมันกลายเป็น 1.93 หายไปประมาณ 0.02 ครับ ก็ลองคูณนะครับ 32.32 เข้าไปประมาณ 6.46 ก็คือประมาณ 6 สตางค์ครับเกิน50 สตางค์ไหมก็ไม่ถึงถูกไหมก็เกินขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ 0.646 สตางค์ประมาณยังไม่ถึง 1 บาทเนาะแล้วไปดูกันว่าในส่วนของ ค่าแก๊สที่หักไปจากตัว BNB เนี่ยหายไปเท่าไหร่ และตอนนี้นะครับ BNB ของผมก็เหลืออยู่ประมาณ 0.04401 นะครับ ก็หายไปนะครับประมาณ 0.0070445 นะครับ ก็ลองไปคิดดูครับว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่ เรามาลองเช็คนะครับราคาของ BNB นะครับว่า มัน เท่าไหร่กันแน่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดในส่วนของที่ผมคำนวณในส่วนของ Pancake Swap มันเสียประมาณ500กว่าบาทเนาะซึ่งตอนนี้นะครับถ้าเกิดเราเอาจำนวน BNB ที่มันถูกหักไปนะครับเอามาคิดดูว่าเสียไปเท่าไหร่นะครับประมาณ7บาทนะครับ7บาทบวกกับ 0.06 เมื่อกี้เนาะก็ ไม่ถึง10บาท นะครับก็เอามาบวกกับในส่วนของตัวเมื่อกี้นะครับที่เราได้ทำการ เรียกว่าไง ค่าธรรมเนียมนะครับไปนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ8บาท39สตางค์นะก็ถูกกว่าในส่วนของตัว Pancake Swap ผมก็จะใช้ในส่วนของ MetaMask Swap เนี่ยในการ Swap เหรียญตัว DRB เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ แต่ในระหว่างนั้นครับเหรียญ DRB นะครับก็ยังอยู่บวกขึ้นมาประมาณ 10% นะแต่ไอในส่วนของ CoinGecko เนี่ยมันอัปเดตไม่ทันครับอัปเดตช้าซึ่งมันก็บวกขึ้นไปนะครับ มันก็บวกขึ้นไปนะครับตกอยู่ที่ประมาณ 53,000 ได้แล้วในส่วนของครับตัวเหรียญตัว Luna Classic และตัวของ Shiba Inu ก็ยังบวกขึ้นมาเหมือนเดิมนะซึ่งผมอาจจะรอให้ในส่วนของ DRB บวกขึ้นไปอีกหน่อยครับเดี๋ยวผมจะรอดูแล้วก็ผมก็จะ swap ไปเลยนะซึ่งทำไมผมถึงมาบางคนก็อาจคิดว่าแอดเดี๋ยวมันก็อาจจะกลับขึ้นไปนะครับที่จุดนี้เหมือนเดิมก็ได้นะแอดไปรอก่อนเหรอซึ่งผมก็ไม่ค่อยไว้ใจเหรียญต้นน้ำขนาดเล็กๆมากเท่าไหร่ครับผมก็จะเอาไปเก็บไว้ในส่วนของเหรียญที่มีความฮิตฮอตฮิตนิยมนะครับเพราะว่าในส่วนของเหรียญพวกนี้ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าช่วงกลางเดือนราคาเขาจะต่ำลงแต่ช่วงปลายเดือนราคาเขาจะสูงขึ้นซึ่งผมอาจจะเอามาไว้ในส่วนของอย่างที่ผมบอกว่าอาจจะไว้ในส่วนของ shibainu ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะไว้ในส่วนของ Luna Classic ก็ได้นะครับเพราะว่า shibainu เขาจะมีการเปิดตัว layer 2ในส่วนของวันที่14ถูกไหมครับก็ถ้าหลังจากพรุ่งนี้นะครับที่จะในส่วนของ Jerome Powell Talk นะครับเกิดขึ้นก็จะรอดูจับตาดูตลอดเวลาว่าราคามันจะขึ้นหรือมันจะลงถ้าราคามันขึ้นผมก็จะปล่อยไหลไปนะครับในส่วนของตัวที่ผมได้ซื้อเอาไว้หลังจากนี้นะแต่ถ้าเกิดราคามันจะลงผมก็ขายออกทันทีนะครับซึ่งมันจะขายง่ายกว่าถ้าเกิดเราซื้อในส่วนของตัวshibainu หรือว่า Luna Classic เพราะว่ามันมีอยู่ในกระดานถูกครับแต่ว่าเหรียญ DRB เนี่ยมันต้อง swap มันจะค่อนข้างยากกว่า ซึ่งมันจะขายได้ช้าซึ่งการช้าไปแค่วินาทีเดียวก็ทำให้ราคาร่วงลงแบบยับๆได้นะซึ่งผมก็รอดูตรงนั้นครับซึ่งหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าราคาพุ่งสูงขึ้นไปผมก็จะทำการขายออกที่ประมาณ 15% ในส่วนของ Luna Classic หรือว่าชิบะที่ผมจะซื้อนะแล้วก็รอไปดูในส่วนของหลังจากวันที่15ไปราคาจะลงไหมถ้าราคาลงก็จะซื้อเก็บไว้แล้วก็รอขายตอนปลายเดือนอีกทีนึงที่ราคามันขึ้นนะเพราะว่าคนเขาเงินเดือนออกถามว่าทำไมผมถึงต้องทำแบบนี้เพราะว่าผมต้องการปั่นนะครับในส่วนของมูลค่าเงินให้กลับขึ้นไปที่ 100,000 บาทที่ผมพลาดโอกาสในส่วนของ จุดนี้ไปเนาะที่แทนที่ผมจะได้ 100,000 ผมกลับไม่ได้นะครับก็พลาดตรงนั้นผมก็จะทำการปั่น ตรงนี้แหละนะครับ ก็จะเอาเงินจาก DRB เข้ามาแล้วก็ปั่นให้ถึง 100,000 พอถึง 100,000 เสร็จปุ๊บผมก็จะเอาในส่วนของ ตัวเหรียญนะครับตัว Luna Classic หรือว่าชิบะเนี่ยที่มันมีอยู่นะครับถ้าเกิดผมได้ซื้อชิบะผมก็จะไปซื้อขายเป็น Luna Classic แล้วก็โอนจาก Luna Classic ในส่วนของ Binance เนี่ยเข้าไปในส่วนของ Bitkub เพื่อที่จะทำการขายเพื่อให้กลายเป็นเงินบาทออกมาครับแล้วก็ออกมาใช้ซึ่งนะครับในส่วนของการทำแบบนี้ก็มันไม่ใช่กำไรทิพย์นะครับที่บอกเฮ้ยเหรียญมันขึ้นไปแล้วแต่ไม่ได้ถอนออกมาก็คือกำไรทิพย์แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการปั่นขึ้นไปถึงประมาณ 100,000 แล้วก็จะถอนออกมานั่นเองครับซึ่งอันนี้ไม่ซีเรียสเพราะ Luna Classic ก็มีเก็บไว้เหรียญต้นน้ำตื่นก็มีเก็บไว้ถูกไหมครับก็จะอย่างนี้ครับพอได้กำไรปุ๊บก็จะทำการถอนออกมาเลยได้กำไรปุ๊บก็จะทำการถอนออกมาเลยแบบนี้ทุกครั้งก็จะทำให้เราไม่เจ็บตัวนั่นเองครับอ่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับซึ่งมันก็ กินเวลามามากพอสมควรแล้วครับก็เป็นคติเตือนใจนะครับว่าติดตามข่าวสารไว้ตลอดเวลาดีกว่านะครับดีกว่าต้องมานั่งเสียใจแล้วก็มานั่งปั่นพอร์ตเหมือนผมนะซึ่งผมพลาดชิบะไปแล้วก็ยังจะมาพลาดในส่วนของเหรียญนี้อีกก็รู้สึกเสียใจอยู่พอสมควรแต่เหรียญนี้มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปเหมือนชิบะไหม ผมตอบได้เลยว่าเหรียญนี้มันค่อนข้างที่จะ น่าลุ้นพอสมควรนะเพราะว่าเขามีในส่วนของ Product แล้วก็มีส่วนของ Project เพราะว่าเขาทำเป็นในส่วนของ Digimon ถูกไหมครับมีการเก็บการ์ดเก็บ NFT และที่สำคัญเขามีการสะสมซึ่งการ์ดดิจิมอนเนี่ยถ้าเป็นการ์ดจริงๆราคาแพงถูกไหมครับเป็นแสนถูกไหมครับเป็นล้านก็มีนะและก็ในส่วนของตัวนี้เขาทำเกมดิจิมอนออกมาด้วยซึ่งเป็นเกมซึ่งถ้าเกิดมันฮอตฮิตเหมือนกับโปเกมอนที่แบบทำเป็นแอปพลิเคชันออกมาให้คนเดินจับแบบนั้นนะถ้าเกิดทำตัวนี้ออกมาให้มันฮอตฮิตได้เหมือนโปเกมอนตัวนั้นนะผมบอกเลยว่าโหราคาเหรียญจะพุ่งไปเท่าชิบะก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้เป็นแค่การกล่าวเฉยๆนะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนมาในส่วนของการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงแค่เอามาบอกกล่าวข่าวสารว่านะครับให้ติดตามข่าวสารไว้ตลอดเวลาครับอย่าปล่อยปละละเลยเหมือนผมนะครับแล้วจะมานั่งเสียใจนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการอัปเดตข่าวสารของเหรียญในวันนี้นะที่เอามาเป็นประสบการณ์นะครับสำหรับใครหลายๆคนที่อยู่ในโลกของคริปโตนะอย่าทำตัวขี้เกียจเหมือนผมนะครับก็อัปเดตข่าวสารตลอดเวลาจะดีกว่าซึ่งผมทำช่อง YouTube ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองต้องติดตามข่าวสารตลอดเวลาแล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆที่จะไม่ให้ตัวเองขี้เกียจเนาะแต่มันก็ยังนะครับพอถูกปิด TikTok ไปก็ยังมีความขี้เกียจกลับขึ้นมาก็เลยทำให้พลาดโอกาสตรงนั้นไปหลังจากนี้คงจะไม่มี การขี้เกียจอีกแล้วครับก็คงจะอัปเดตข่าวสารขึ้นให้มันบ่อยๆขึ้นนั่นเองครับโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอเวลาเอาไป swap เหรียญแล้วก็ซื้อในส่วนของ shibainu กับ Luna Classic เก็บไว้ก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ